ครับสวัสดีครับ <coughs> นานานะตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ ไม่ทริปคลิปนี้ ไม่ได้มี คลิปตกปลานะ แต่ เป็นคลิป ที่ผมลงไปเที่ยวจังหวัดกระบี่มานะครับ เดี๋ยวจะเอาความสวยงามมา ให้ดูกันนะครับผมนะ ดำแล้วเนี่ย ไม่เห็นแสงไฟโอ้โห เพิ่งกลับจากทำงานมานะครับ ก็ให้ดูกันนะครับ แล้วก็อยากเชิญชวน พี่ๆน้าๆนะครับ หลายๆท่านนะครับ ไปเที่ยวกันนะครับผม เพราะว่าที่นั่นมีดี มากกว่าที่คิดนะครับ สวยนะครับ แต่ว่ารอบนี้อาจจะสวยไม่มาก เพราะว่า ไปช่วงมีพายุเข้านิดนึงนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยสวยมากนะครับ แต่ก็ยังได้อยู่นะครับ ก็ ยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ยจะมีตกปลาแล้ว ตกปลาที่กรุงเทพคือตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับ ก็จะมีตกปลาที่กรุงเทพนะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูกันครับผมนะ ว่ามันจะสวยงามแค่ไหนนะครับผมถ่ายเท่าที่จะถ่ายได้จริงๆนะครับ รอบนี้ไม่ได้ลงไปถ่ายใต้น้ำนะครับ เพราะว่า ปัจจัยหลายๆอย่างแล้วก็ ขนาดให้เพื่อนแบบที่ว่า ว่ายน้ำเก่งๆดำน้ำเก่งๆลงไปถ่ายให้ ยัง ได้เท่าในคลิปนี่แหละครับ <laughs> นะ ก็เดี๋ยว ไปดูกันนะครับผมนะ ก็ ดูกันเพลินๆนะครับผมยาวๆไปครับผม โอเค ไปชมกันเลยครับ
Because I will stop nearly the mountain. I want the engine crash with the mountain. Cannot go out anymore.
กล้องกันน้ำ บอดะ ไอซ์แลนด์ ปอดะนะครับเกาะปอดะนะครับ คือวันนี้ ทะเลมันคลั่งอ่ะมันมีมรคล้ายๆมีมรสุมมา เนี่ยเห็นตรงนู้นไหม ฝนนั่นน่ะ นะครับ แล้วทะเลมันแบบอย่างเงี้ยก็เลยดำน้ำไม่ได้ นะ แล้วคือส่วนตัวผมก็ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยนะครับก็ให้เพื่อนไป แล้วก็ตอนแรกจะแวะเกาะไผ่ซึ่งเป็นเกาะที่สวยก็ เข้าไม่ได้นะครับเพราะว่า จอดเรือไม่ได้คลื่นมันเป็นอย่างเงี้ย นะครับ จอดได้แต่ที่นี่นะนี่คือปอดะนะ แล้วก็ย้ายมาปอดะกันเต็ม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นเห็นไหม เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันเนี่ย ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะถือว่าวันนี้นำเที่ยวพาเที่ยวกระบี่เนาะ โอเคเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน เนี่ยอีกฝั่งของปอดะนะ <coughs> ไม่รู้แม่งเดินไปไหน
เล่นไปไหนอะ
ไม่รู้ไปไหน เนี่ยอีกฝั่งของปอดะนะครับผม นั่นก็จะเข้าฝั่งอ่าวนางนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับกันนะ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับผมแชร์ได้ไม่ว่านะทริปทะเลกระบี่หรือใครสนใจก็ มาถามผมได้เดี๋ยวผมแนะนำไกด์แนะนำเรือให้นะครับทริปกระบี่วันนี้ก็ทริปเที่ยวกระบี่นะครับ เดี๋ยวแค่นี้นะ โอ้มืดชิบหายแค่นี้แหละ เดี๋ยวรอบหน้าไปไหนเดี๋ยวให้ว่ากันอันนี้ถือว่าพามาเที่ยวนะ ไม่มีตกปลานะวันนี้ พามาเที่ยวล้วนๆโอเค